ลูกไก่โรดไอแลนด์เรด อายุ 4 สัปดาห์ โดยประมาณ เราเลี้ยงด้วย อาหารผสม แล้วก็ ใช้สมุนไพร ประมาณ 11 ชนิด ในการผสม อาหารแล้วก็น้ำ ให้ดื่มให้กิน สภาพร่างกายสมบูรณ์ เกิน 80% จากมาตรฐานของเรา นี่คือ ตัวที่ป่วย ตอนมา แล้วก็ สภาพอาจจะดูแขะแกน แต่เนื้อหน้าอก อยู่ที่ประมาณ 70% จ้า
วานเสียบไอ้นั้นให้ด้วย
นี่เป็นเนื้อ หน้าอก ของไก่ที่ตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์ ความสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์